ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีในการที่จะเพิ่มระยะทางสั่งงานของปั๊มน้ำนะครับ เดิมเนี่ยผมมีตัวรีโมท ที่สั่งการปั๊มน้ำมาให้นะครับ แต่ตัวนี้ได้อยู่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ แต่ปั๊มผมอยู่ห่างจากบ้านไป กิโลกว่าๆนะครับ ไม่สามารถที่จะสั่งงานได้ ผมก็เลยมี วงจร ไอ โอ ที นะครับ มาประยุกต์เพื่อที่จะสั่งงานจากที่ไหนก็ได้นะครับ ผ่านมือถือ เดี๋ยวจะให้ท่านดูรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ที่ท่านเห็นนะครับ ผมใช้บอร์ด Node เอ็ม ซี ยู นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ร่วมกับรีเลย์สี่ช่องนะครับ แล้วก็มาดัดแปลงตรงสวิตช์นะครับ สี่ช่องนี้ ให้มา control ด้วยบอร์ด รีเลย์นะครับ แหล่งพลังงานใช้ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อนนะครับ มาจ่ายไฟ ที่กล่องก็ติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อให้สามารถที่จะทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ได้ความรู้มาจาก YouTube ช่อง Smart Farm ไอ โอ ที นะครับ โปรแกรมนะครับที่ผมไว้สั่งงานนะครับ สี่ Channel อ่าเห็นไหมมีไฟสีแดงติดอยู่ อันนี้ Channel ที่หนึ่งนะ ผมปล่อย อันนี้ Channel ที่สองนะครับ ผมตั้งให้เป็นกดติดปล่อยดับนะครับ อ่าตัวที่สามนะครับ รีเลย์สามทำงาน กดปุ่มที่สี่รีเลย์สี่ทำงานนะครับ เพื่อที่จะทดแทนนะครับสี่ปุ่มบนรีโมทนี้นะครับ เพื่อให้สั่งการเพิ่มระยะทางได้โดยไม่ไม่มีจำกัดระยะทางนะครับอันนี้ผมก็มาติดตั้ง อุปกรณ์ไว้ที่ปั๊มน้ำแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งาน นี้ก็เป็นปั๊มพ่นยานะครับที่ ผมส่งขึ้นไป บนยอดเขานะครับ ปกติแล้วเราต้องขับรถลงมาเปิดนะครับแต่หลังจากนี้เราจะใช้แค่มือถือในการสั่งการนะครับ เปิดให้ดูนะครับ เปิดระบบ ปั๊มทำงานเรียบร้อยครับ อันนี้คือน้ำที่เราส่งเข้าถัง ขนาด สามพัน ลิตรนะครับ นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ และเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อๆไป ผมก็จะมาสอนให้ท่านได้ทำตามเหมือนที่ผมทำนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วเอาไปประยุกต์ต่อยอดทำเองได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ